ถามจริงเหอะ ถ้าเอ็งพาเรามาป่าลึกแบบเนี้ย เอ็งพาเรามาทำอะไรกันแน่ สภาพป่าดูไม่เหมือนมาเดินเล่นได้เลยนะเนี่ย โคตรรก
โธ่ ไม่เอาน่า มาเที่ยวทั้งทีนี่ เราก็สรรหาความตื่นเต้นหน่อยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตน่าเบื่อไป เราก็มาประจนภัยกันไง แต่เขาว่ามันดูรกๆยังไงไม่รู้อะ ต้นไม้เยอะ เถาวัลย์ก็เยอะ แถมไม่รู้ว่ามันมีสัตว์อะไรหรือเปล่า อาจจะมีหมีหมาหมีควาย หรือไม่ก็เสือชีต้าวิ่งอยู่ก็ได้ โธ่ อย่าเลย แถวนี้ยังไม่เคยมีข่าวหมีหรือสัตว์ป่าทำร้ายคนเลยนะ แถวเนี้ยน่าจะปลอดภัยแหละ เพราะหมู่บ้านเรานะก็ยังไม่เคยเกิดอะไรร้ายแรงขึ้นเลย หรือถ้านายไม่อยากเดินก็รออยู่ตรงนี้ละกัน เดี๋ยวเขาเดินไปคนเดียว แน่ใจ แน่ใจสิ อุ้ย มีกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้ด้วย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย สงสัยน่าจะมีค่ามากแน่ๆ แต่น่าจะล็อกอยู่ งั้นไปหาทางเปิดเองที่บ้านดีกว่า แล้วมันมาอยู่ตรงโขดหินแถวนี้ได้ไง ทั้งที่แถวนี้ก็รกแท้ๆ หรืออาจจะมีคนต้องการที่จะซ่อนสมบัติตัวเองเอาไว้ที่นี่ก็ได้ เฮ้ย เข้าป่าไปแป๊บเดียวนี่นายเอาหีบอันนั้นมาจากไหนน่ะ ดูทรงแล้วเก่ามากๆเลยนะ บอกเขาหน่อยว่านายเนี่ยไปเจอมันมาที่ไหน
เขาก็เจอมันอยู่ตรงโขดหินนะนะ เขาก็ว่าเขาจะไปเปิดดูที่บ้านน่ะ จะหาทางเปิดดูสักหน่อยนึง
โอเค เดี๋ยวเราแยกย้ายกลับบ้านก่อนนะ อุ้ย วันนี้โชคดีจังเนาะ เดินป่าแค่นิดเดียว ก็ได้กล่องสมบัติมาหนึ่งกล่องแล้ว อยากรู้จังเลยว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น อาจจะมีเพชรไม่ก็ทองก็ได้ เขาถึงเอาไปซ่อนในป่าแบบนั้นน่ะ อุ้ย ดูเหมือนล็อก แต่ทำไมมันเปิดง่ายดีแท้ อาจจะเป็นเพราะว่ามันตากแดดตากฝนมานานแล้วก็ได้ มันเลยได้ผุพังแบบนี้ นั่นมันผงอะไรน่ะ ที่อยู่ในหีบน่ะ สีเทาๆ ไม่มีเพชรนะ เสียดายจัง หรือมันอาจจะเป็นของโบราณบางอย่างที่มีค่ามากๆก็ได้ โอ้ ตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่มแล้วนี่ เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่
เมื่อกี้เสียงอะไรวะน่ะ น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง นอนต่อดีกว่า
เสียงอะไรวะน่ะ ทนฟังต่อไปเหอะ เดี๋ยวมันก็น่าจะหายไปเอง นี่เองจะบอกว่าเมื่อคืนนี้เองนอนไม่หลับเพราะเสียงอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ใช่แล้วเมื่อวานเขานอนไม่หลับเลย มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ดัง ป้องปองแปงแปงอะไรก็ไม่รู้ของมัน และอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนที่เขาเนี่ยเปิดหีบสมบัติอะซึ่งมันเปิดง่ายมาก เพราะว่ามันน่าจะผุพังมาหลายปีแล้ว เขาก็เจอกับผงสีเทาอยู่ในขวด ซึ่งอยู่ในสมบัตินั้นไม่มีอย่างอื่นเลย เพชรทองก็ไม่มีเสียดายด้วยนะ ผงสีเทาที่อยู่ในขวด มันคือผงอะไรกันนะที่มันอยู่ในขวดได้นะเขาไม่น่าที่จะเอาผงอะไรก็ไม่รู้มาใส่ขวดแล้วก็ไปซ่อนไว้ในป่าหรอก แต่เขาว่ามันอาจจะเป็นผงอะไรที่เราไม่รู้จัก อาจจะเป็นสารบางอย่างที่มีค่ามากก็ได้ แล้วไอ้เรื่องนอนไม่หลับอะเขาต้องแก้ยังไงดี เดี๋ยวตอนเย็นเขาเอาชาไปให้เป็นชาสูตรครอบครัวเขา ไอชาที่เองให้มาน่ะเขาก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดีแหละ ถึงแม้เขาจะดื่มมันไปมากแล้วก็ตาม เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอสิ่งที่มันรบกวนเขามันคืออะไร แต่มันส่งเสียงดังมากจนเขานอนไม่หลับ โอ้ มันน่าจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วแหละ มันอาจจะร้ายแรงมากก็ได้ เองเนี่ยนอนไม่หลับมาหลายวันแล้ว สุขภาพร่างกายเองอาจจะทรุดโทรมได้
ส่วนไอ้เรื่องที่เองนอนไม่หลับอะเดี๋ยวเขาไปที่บ้านเองให้ เดี๋ยวเตรียมอาวุธไปด้วยแล้วกันเผื่ออาจจะไปโจรบุกบ้านแล้วก็อาจจะยกเขาบ้านเองไปหมดแล้วก็ได้
เราจึงต้องรีบหาว่าชาที่เองให้มาน่ะเขาก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดีแหละ
ไอสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ถึงแม้เขาจะดื่มมันไปมากแล้วก็ตาม เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่มันรบกวนเขามันคืออะไร แต่มันส่งเสียงดังมากจนเขานอนไม่หลับ โอ้ มันน่าจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วแหละ มันอาจจะร้ายแรงมากก็ได้ เองเนี่ยนอนไม่หลับมาหลายวันแล้ว สุขภาพร่างกายเองอาจจะทรุดโทรมได้
ส่วนไอ้เรื่องที่เองนอนไม่หลับอะเดี๋ยวเขาไปที่บ้านเองให้ เดี๋ยวเตรียมอาวุธไปด้วยแล้วกันเผื่ออาจจะไปโจรบุกบ้านแล้วก็อาจจะยกเขาบ้านเองไปหมดแล้วก็ได้